สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับ ทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube CHEMCARE หรือว่า Chem Care นะครับ เพราะเคมีคือทุกสิ่งฝากกด ติดตามกดไลค์คลิปของครูด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะมาสอนนักเรียนต่อเลย ซึ่งจะเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ เกี่ยวกับกรดเบส โอเคนะครับสำหรับ EP นี้เราก็จะมาคำนวณโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับกรดแก่เบสแก่กันต่อนะ อีกข้อ 6 ข้อ 7 ก็น่าจะจบแล้ว แล้วก็จะขึ้นกรดอ่อนเบสอ่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูโจทย์ข้อที่ 6 กันเลยดีกว่าครับ สารละลายกรดไฮโดรไอโอดิกปริมาตร 500 มิลลิลิตร มีไอโอไดด์ไอออนเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร จะมีไฮโดรเนียมไอออนกี่โมล โอเค โจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะ เหมือนว่าเราเคยทำมาแล้วนะจากคลิปที่แล้วเนี่ย <laughs> มาดูกันครับ อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนสมการเคมีที่เกิดขึ้นก่อน ครูแค่สังเกตเห็นเป็น H3O บวก นั่นหมายความว่ากรดตัวนี้เนี่ยมันจะต้องบวกน้ำครับนักเรียน เพื่อที่จะให้ได้เป็น H3O บวก และ HI ตัวเนี้ยมันเป็นกรดแก่ครับ ดังนั้นลูกศรเวลาครูเขียนต้องเป็นลูกศรทิศทางเดียวนะครับ ตัวของมันเนี่ยจะได้เป็น I ลบ โอเคไหมครับ บวกกับ H3O บวกได้เป็น I ลบยังไง ก็คือนี่ครับ มันแตกตัวให้ H บวกแก่น้ำ ดังนั้นตัวของมันก็จะเหลือเป็น I ลบนะครับ แล้วก็น้ำก็จะกลายเป็น H3O บวก หรือว่าไฮโดรเนียมไอออน มาดูต่อครับว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าสารละลายกรดไฮโดรไอโอดิกปริมาตร 500 มิลลิลิตร โอเค แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของปริมาตรนะครับ แล้วก็ จะมีไอโอไดด์ไอออนเข้มข้น 0.2 โมลต่อลิตร หรือว่าโมลาร์นั่นเองครับนักเรียน จะมีไฮโดรเนียมไอออนกี่โมล โจทย์กำลังถามหา H3O บวกนะครับว่าจำนวนโมลเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเค จากโจทย์บอกความเข้มข้นของ I ลบมา ซึ่งก่อนอื่นครับ เมื่อบอกความเข้มข้นของ I ลบ นักเรียนก็เหลือบไปดูทางซ้ายครับ ทางซ้ายตรงนี้นักเรียนเห็นไหมครับว่ามันคือ HI เป็นกรดแก่แตกตัวได้ 100% นั่นหมายความว่าถ้า I ลบ 0.2 โมลาร์มันก็เกิดจากการแตกตัวของ HI 0.2 โมลาร์ครับ แตกตัวได้ 100% ถูกไหมครับ ดังนั้นเป็นแบบนี้ครับ HI จะแตกตัวให้ I ลบ 0.2 โมลาร์และก็จะแตกตัวให้ H3O บวก 0.2 โมลาร์ ณตอนนี้นะเราทราบความเข้มข้นแล้วนะครับว่า H3O บวกของเราเนี่ย 0.2 โมลาร์ และทั้งหมดนี้นะครับมันมีปริมาตร 500 มิลลิลิตร เมื่อทราบ C หรือว่าความเข้มข้นและทราบปริมาตรนะครับเราก็สามารถคำนวณหาจำนวนโมลได้ครับจากสูตรโอ้ข้อนี้ง่ายเลยครับ N เท่ากับ CV ส่วน 1,000 สาเหตุที่ต้องหา 1,000 เพราะว่าปริมาตรหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ แทนค่าเลยครับ C ของเราเมื่อกี้เราได้แล้วนะครับก็คือ 0.2 โมลาร์ V ครับก็คือปริมาตรครับ 500 มิลลิลิตรโอเคไหมครับแล้วก็หารด้วย 1,000 แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะตัดกันได้นะครับ <coughs> ตัดเสร็จปุ๊บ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 นักเรียนลองคำนวณดูนะว่าได้เท่าไหร่นี่0ตัด2ครั้ง ก็จะเป็น 0.2 นะครับ คูณอยู่กับอะไรเอ่ย 0.2 คูณอยู่กับ 5 แล้วก็หารด้วย 10 ถูกไหม ลองดูนะ 0.2 คูณ 5 หาร 10 ดังนั้นคำตอบที่ได้นะครับก็คือ 0.1 โมล ได้คำตอบแล้วครับว่า H3O บวกมีจำนวนโมล 0.1 โมล โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะ มาดูต่อเลยนะครับ อีกข้อหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วที่ครูยกตัวอย่างสำหรับกรดแก่เบสแก่ครับ มาดูเลย ข้อที่ 7 ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ KOH นักเรียนชัดเจนเลย ตอนนี้เป็น เบสครับ เป็นเบสที่แก่ด้วย ที่มีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน หรือว่า OH ลบในสารละลายเท่ากับ 0.5 โมลต่อลิตร เห็นไหมครับ เขาบอกความเข้มข้นมาในหน่วย C แล้วหรือว่าโมลาร์แล้ว ปริมาตรบอกปริมาตรมาด้วย จะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กี่กรัม โอเค อันดับแรกครับ เหมือนกันทุกครั้งเลย ครูก็บอกนักเรียนย้ำทุกครั้งเลยครับว่าสิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ เขียนสมการเคมีที่เกิดขึ้น KOH ครับ เป็นเบสแก่ลูกศรทิศทางเดียว แตกตัวเป็น K บวกบวกกับ OH ลบ สมการดุลเรียบร้อยนะครับจำนวนอะตอมเท่ากัน ดังนั้นก็แทนค่าเลยครับ โจทย์บอกว่ามีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน 0.5 โมลาร์แสดงว่า ไฮดรอกไซด์เขียนผิดตรงนี้ครับ 0.5 โมลาร์ 0.5 โมลาร์นี้เรา รู้อะไรบ้าง เนื่องจากมันเป็นเบสแก่ครับ แสดงว่าถ้า OH ลบตรงนี้เนี่ยมันมีค่า 0.5 โมลาร์ มันเกิดจากการแตกตัวของ KOH ตอนเริ่มต้น 0.5 โมลาร์เช่นกัน เพราะมันเป็นเบสแก่ มันก็จะแตกตัวให้ K บวก 0.5 โมลาร์เช่นกัน แล้วก็แตกตัวให้ OH ลบ 0.5 โมลาร์เช่นกัน เพราะเบสแก่แตกตัวได้ 100% นั่นเองครับ ดังนั้นตอนนี้เราทราบ แล้วนะครับว่า KOH ของเราเนี่ยมีความเข้มข้น 0.5 โมลาร์เช่นกัน และปริมาตรเราก็ทราบ สิ่งที่โจทย์ถามจะต้องใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กี่กรัมคำว่ากรัม ถ้าเป็นตัวแปรก็คือ m นะมวลนั่นเอง สูตรที่เราจะใช้นะครับก็คือสูตรเดิมเลยครับนักเรียน n เท่ากับ CV ส่วน 1,000 แล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยในสูตรของเราอ่ะไม่เห็นมีมวลเลย แต่นักเรียนอย่าลืมนะว่าจำนวนโมลตรงเนี้ยแปลงเป็นมวลได้นะก็คือสูตรนี้ครับ จำนวนโมลเท่ากับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุล โอเคนะ จำนวนโมลเท่ากับมวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลดังนั้นมันมี m ขึ้นมาในสูตรแล้วครูก็เอามวลส่วนมวลโมเลกุลมาแทนที่ n ใช่ไหมครับก็จะได้เป็น มวลส่วนด้วยมวลโมเลกุลฝั่งขวาก็ CV ส่วน 1,000 เท่าเดิม แทนค่าเหมือนเดิมครับแสดงว่าถ้าเราต้องการจะหามวลหรือว่าหา m เนี่ย C เราต้องทราบ V เราต้องทราบแล้วก็มวลโมเลกุลเราก็ต้องทราบดังนั้นแทนค่าเลยครับ m เท่าเดิม มวลโมเลกุลครับมวลโมเลกุลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์หรือว่า KOH นักเรียนก็ลองค้นหาดูนะครับว่า KOH มีค่าเท่าไหร่ตรงกับของครูหรือเปล่านะครับของครูขอใช้เป็น56ก็แล้วกันนะครับ56กรัมต่อโมล แล้วก็ C ความเข้มข้นนะครับเมื่อกี้เราทราบแล้วครับว่าคือ 0.5 ก็แทนค่าไปเลยนะ ปริมาตรครับ250มิลลิลิตรแล้วก็เราก็หารด้วย 1,000 เห็นไหมครับจะเสร็จแล้วจากนั้นครับเราก็ย้ายข้างเพื่อที่จะให้เหลือ m เพียงตัวเดียว แสดงว่ามวลนะครับเท่ากับ 0.5 คูณ 250 คูณ 56 แล้วก็หารด้วย 1,000 นักเรียนก็ลองดูนะครับว่ามวลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เราจะใช้คือเท่าไหร่นักเรียนเอา 0.5 นะครับคูณ 250 แล้วก็คูณ 56 ตัวเลขมันก็อาจจะแบบยากๆนิดนึงนะแต่ว่านักเรียนทำได้นะครับหารด้วย 1,000 ลองดูนะว่าได้เท่าไหร่ครูให้เวลานักเรียนคิดครับ จิ้มเครื่องคิดเลขเลย จะได้ประหยัดเวลานะครับลองคิดดูครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ หรือไม่นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปก่อนก็ได้นะครับพอกดหยุดคลิปแล้วก็นักเรียนคิดแล้วก็มากด play เล่นต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูก็เฉลยเลยนะครับว่ามันเท่ากับ7 กรัมนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือจะเป็นตัวอย่างของโจทย์การคำนวณเกี่ยวกับกรดแก่เบสแก่นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถ พิมพ์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่เพจครูหน่อยนะครับ ครูตั้งใจทำมากเลย แล้วก็ช่องทาง YouTube ฝากนักเรียน กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ อยากให้แบบมีผู้ติดตามเยอะๆ ให้ครบถึงหมื่นนะ ตอนนี้ 8,000 กว่าแล้วก็ขอแรงจากนักเรียนหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครูขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย